สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แห่ขอเลขเด็ดต้นเรือง ห้าร้อยเจ็ด ปี แห่ขอเลขต้นเรืองโบราณยักษ์ อายุ ห้าร้อยเจ็ด ปี วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้มีชาวบ้านพากันไปขอลาภจากต้นเรือง ต้นผึ้ง ขนาดความยาว สามสิบหก คนโอบ สูง ยี่สิบห้า เมตร อายุประมาณ ห้าร้อยเจ็ด ปี ในพื้นที่บ้านตุ่น หมู่สาม ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยมีชาวบ้านจำนวนมาก นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอลาภ ซึ่งจะมีผึ้งมาทำรังบนต้นเรืองทุกปีมากกว่า สามสิบ รัง จากการสังเกตต้นเรืองอายุกว่า ห้าร้อยเจ็ด ปี ซึ่งเป็นที่ทำรังของผึ้งหลวงกว่า สามสิบ รัง บริเวณปากทางเข้า ด้านข้างที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่น และเป็นต้นเรืองต้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยา และเก่าแก่ที่สุดที่ยังมีให้พบเห็น ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สามได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ทำการอนุรักษ์ต้นเรือง เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นที่อยู่อาศัยของผึ้งหลวงมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน เพื่อเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน ชุมชนบ้านตุ่น โดยต่างเชื่อว่าเจ้าพ่อเรืองจะปกปักรักษาคุ้มครอง และให้ลาภชาวบ้านได้อยู่ดีมีสุข และยังให้การช่วยเหลือ หากมีใครมาบนบาน ขอให้เจ้าพ่อเรืองช่วยเหลือ และผู้ที่มาขอให้ท่านช่วยก็จะประสบผลสำเร็จไปตามๆกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ